ตอบกับคุณพี่ด้านบนนะครับผมตัวขนาด 100 วัตต์สามารถเปิดแสงสว่างกลางวันได้ไหม เปิดได้นะครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวขนาด 40 วัตต์แบตเตอรี่ 5,000 ตัว 100 วัตต์แบตเตอรี่ 10,000 และตัว 200 วัตต์แบตเตอรี่ 20,000 นะครับ เปิดแสงกลางวันได้เลย แผงโซลาร์เซลล์ตากแดดชาร์จแบตเตอรี่บนหลังคาเนาะนะครับผมอยากจะแสงสว่างกลางวันคุณพี่เพียงแค่กดปุ่ม on ที่รีโมทนะครับ เอาไว้ส่องสว่างภายในห้องครัว ห้องน้ำนะครับผมห้องสต็อก store โกดังเก็บของต่างๆนะครับอ่ะกดให้ดูเลยนะครับนี่กดเลยนะครับ แสงสีขาวก็ได้ แสงสีเหลืองก็ได้ แสงผสม cool white ก็ได้ ลดแสงเพิ่มแสงได้นะครับผมปิดใช้งานก็กดปุ่ม off นะครับ แค่นี้เองนะครับผม และตอน 6 โมงเย็นก็เปิดได้เอง auto อัตโนมัติสว่างค้างถึงเช้าเลยนะครับพี่ นี่คือแบรนด์ modisolar ถึงเช้าแน่นอนนะครับ ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ถึงเช้าทุกตัวนะครับผมรับประกันให้นาน 1 ปีเต็มมีปัญหาส่งมาเปลี่ยนไม่ซ่อม เอาตัวใหม่ไปเลย ตอนนี้มีโปรนะครับผมปกติเนาะในกล่องเนี่ยชุดเนี่ยเขาจะให้สายไป 2 เมตรนะครับ ตอนนี้จัดให้ฮะเพิ่มสายอีก 3 เมตรรวมกันเป็น 5 เมตรเลยนะครับผมดีมากๆนะครับ เอาไปส่องสว่างหน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านตรงไหนมืดติดให้หมดเลยนะครับผมโรงรถก็ได้นะครับ ห้องน้ำห้องครัวติดเลยจ้ะสายยาว 5 เมตรแล้วนะครับผม